แต่แบบมากินเฮานะเฮาบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดบ่เป็น อ๋อตัวนี้จะได้โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ โหดโหด อ๋อตัวพี่น้องใส่เน้นๆเลยนี่
ดีแต่บ่ติดหัวสาวไทยนะพี่น้อง ติดกระโตหัว ติดกระโตหัวสาวไทยแม่ง
ไปเฮ็ดนี่แซ่บเลย
เฮานี่ เขิน เขินนะพี่น้องเนาะ
สุดยอดเลย อร่อยจริงๆ
ยืดๆพี่น้อง คือยังไง จะทันจากหัว
โทษนะพี่น้อง
ยับใกล้ๆก็
ปวดตรวจเลยเนาะ
ยับใกล้ๆแล้วนะ ยังมันติดหัวอยู่ ครับหลาย คุณยังว่าเขาเอิ้น โมจิพี่น้อง โมจิมันยืดๆเด้
นะ
ครับสุดท้ายผัวเหรอ สบายเห็ดเลยเนาะ สำหรับไทยเนาะที่อยากกินกับสาวไทยสาวไทยกาซีคายให้ราคาพิเศษเนาะ
ก้อนละ
ก็ละพัน
ตัวละพัน
บาทเลย สบายดีสบายดีพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและทางต่างประเทศเด้อมื้อนี้สาวไทยกลับมาแล้วเนาะทุกคนเนาะเมื่อวานนี้หันบ่ได้ลงคลิปไปเนาะมันลงคลิปไปเนื่องจากว่าฝนตกแล้วเราออกไปไสบ่ได้นะทุกคนสิไลฟ์สดกะ ฝนตกเสียงดังสัญญาณเน็ตก็บ่ดีนะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้เนาะสาวไทยสิพาทุกคนนี่มาเฮ็ดขนมนะทุกคนเนาะแล้วก็มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดขนมเฮ็ดแล้วแล้วเราสิพาพี่น้องปองปายเบิดทุกคนนี่ไปเบิ่งเนาะน้องทางหลังห้วยทางหลังว่าปลาลายปานใดเนาะ ขั้นตอนทำอิฐเลย
แป้ง
ผสมแป้ง
แป้ง เออ
แป้ง5 โล
เฮ็ดขนม
ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้านี่
เกียมไปอันหยังลงวัด
แม่น
ส่วนนี้ก็เป็นบุญ
ใส่ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อน
ห่อข้าวบัตรบินบ่ ห่อข้าวบัตรบินบ่แม่นบ่
แม่น
อันนี้เพิ่นเกียมไว้เลยเนาะพี่น้อง จะเป็นใบตองบ่โอ้นี่
ขัวไปแล้ว ไม่ต้องก็ต้องในหนึ่งเอ้า
นึ่งเอาเนาะมันบ่มีแดดเด้
คน
เนี่ยนี่ฮะ โอ้นี่
ใส่มะพร้าว ใส่มะพร้าวหวานๆเนาะ
ข้าว
หวานคือสาวไทยนี่แหละ
หวานๆแววๆหน่อยหนึง
มีหลายคนได้ถามเขามาเป็นยังสาวไทยคือบ่มาไทยแต่คืออยากเห็นโตแท้สาวไทยเนาะ เอ้ยค่ะเบิ่งข่าวดีนำกันเนาะพี่น้องเนาะ จะคิดได้ไปหรือบ่บอกไปก่อนแล้ว
ถ้าเบิ่งข่าวดีพี่น้องจะสิได้ไปหรือบ่ มาติดตามเบิ่งนำกัน
แป้งเราก็สิใส่ประมาณ5 โลเนาะแต่ว่าสาวไทยว่า เราต้องใส่หลายๆมันจังแซ่บ แป้งนี่ก็มีแต่ผสมกับน้ำซื่อๆบ่ได้ใส่น้ำตาลบ่ได้ใส่หยังเนาะ เมื่อคืนนี้ได้ปลาหลายบ่เนาะบ่าวสุบานา
นอนชอดแจ้งไฟดับ
<laughs> สาวไทยสิพาทุกคนนี่ไปเบิ่งปลาอยู่หลุมเนาะเพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะแห้งแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย เห็ดต้นเห็ดหลี่นะ
เอาเป็น EP 2บ่ยังตัวน่ะ
เออ
EP 2 เนาะ
EP 2 บ่ ถ้าติดตามนำกันเนาะทุกคนเนาะ
ตัวนี้เอา EP 1ก่อนเฮาเฮ็ดขนม FC ได้เบิ่ง ฝั่งไทยก็เฮ็ดคือกันอยู่บ่เนาะผู้ว่าไทยก็ได้ทั้งนั้น
อยู่ไทยนี่เขาเอิ้นขนมหยังเนาะนี่เนาะ
ขนมหยังนั่นน่ะแป้งอัน มีแป้งหยังแน่นี่ฮะผสมน่ะ
แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวจักถุง เฮ็ดเดี๋ยวนี้ฮะ
ข้าวเหนียวบ่อ่ะลืมจะได้ใส่จากถุงมีธงสีฟ้ากับธงสีแดงเนาะ อันนี้แป้งอะไรเนี่ยสื่อภาษาไทยภาษาไทยอ่านบ่เป็นนี่
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเหรอ
บ่สุกก็บ่เป็นอยู่แต่ว่าน้อยหนึง
ภาษาไทยบ่เก่งภาษาไทยปานใดพี่น้อง
ข้าวเจ้าก็ ถุงหนึงบ่จักนี่
ข้าวเจ้าถุงหนึ่งข้าวเหนียวสี่ แม่สาวไทยหันเพิ่นไปอันไปวัดเนาะพี่น้องเนาะแต่งผ้าขาวลงวัดแต่อันแต่ดึกๆแต่ 3-4 โมงพุ่น เพิ่นแต่งค่ะแต่ว่าตอนอัน ประมาณจากโมงเนาะตอนประมาณ 11-12 โมงหันเพิ่นลงไป ยามหลี ยามหลีขาด <laughs> สาวไทยก็ไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง สาวไทยรับ
EP 2เขาจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ
ไปเบิ่งน้ำเด้ความเต็มเลยพี่น้องเอ้ย น้ำหันเต็มเลยคันว่าสาวไทยลงไปโดดนี่พูนชอดป่าพูนแหละ ปิวเลยปิวไปนำกระแสน้ำเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกแห้ง ยังถือวันซีวันผ่าแห้งตกคู่มือเนาะ
อันนี้ก็เป็นบุญใหญ่บุญหนึ่งเนาะ ที่ว่าทุกหลังคาเฮือน อยู่ฝั่งลาวเราต้องได้เฮ็ดเนาะหรือว่าฝั่งไทยเพิ่นก็จะเฮ็ดคือกันเนาะบุญห่อข้าวเนาะ
ทุกเฮือนเลยที่จะต้องห่อข้าวต้มขนมนะ
ทุกเฮือนเนาะ ทุกเฮือน
หลังจากที่เราใส่แล้วเราก็ต้องเตรียมน้ำเนาะ
น้ำ
เอาน้ำใส่แล้วเราก็นวดนวดให้มันปั้นได้นะ
ถ่ายไปยาวๆเลยพี่น้อง
เมื่อคืนนี้หันสาวไทยเห็นไลฟ์สดอ้ายสลมเนาะ เพิ่นบ่ได้ชวนเราไปไลฟ์สดเราก็ไปหยอกเพิ่นหน่อยนึงเพิ่นช่วงนี้เพิ่นอันมักกินกล้วยเนาะช่วงนี้เพิ่นบ่มักกินปลาไทยชวนอยากชวนมาหาปลาอยู่นะแต่อยากเพิ่นคากินกล้วยเนาะ
แล้วเบิ่งแรงมื้อแรงบ่สุกจะชวนเพิ่นมามันเพิ่นสิมา
ตอนแลงมื้อเนาะมื้อหน้าเฮาสิไปหาเอื้อยโพสีกันนะทุกคนเนาะเฮาสิไปขายกล้วยซอยเพิ่นทุกคนตอนนี้ช่องของเพิ่นนะกำลังเป็นกระแสเลยหั้นนะ สาวไทยอยากไปลายมือแล้ว
สิได้ สิได้ขายหรือว่าบ่ได้ขายเนาะอาจจะไปลองเบิ่ง นี่พี่น้องบรรยากาศตรงไหนตรงหน้ากับฝนตกมื้อนี้โอ้ยพี่น้องไปทางเข้าก็สุดยอดเลย
เบิ่งมากล้วยสไตล์ค่ะ มากล้วย
ได้ มะกล้วยโอ
กล้วยกระหักมาแล้ว
้มะกล้วยเดี๋ยวได้สิเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งมะกล้วยกัน มะกล้วยพี่น้องนี่
กล้วยนะ
มะกล้วยสุกเขียวบ่หรือว่ามะกล้วยหยัง นี่พี่น้องจนหักเลย ประมาณอยู่วีหนึ่งประมาณอยู่หม่องซาวไปหน่วยเนาะ วีหนึ่งอันนี้ก็ประมาณอยู่ที่อัน1 2 3ประมาณ10วีเนาะ ตกอยู่300กว่าลูกหรือว่า400ลูกเนาะพี่น้องเนาะ นี่สองต้นเลย ที่ว่าก็จะตัดใบมันออกนะพี่น้องเพราะว่า มันหนักแห้งนะพี่น้องเนาะ หนักแห้งแล้วเราได้ตัดออกหนักมากพอแห้งแล้วมานักใบเนาะเอาได้ตัดออกเลย นี่น้องทงไห่ทงหน้าเข่ากำลังออกโซนนี้ เดี๋ยว
เดี๋ยวสไทยสิพาไปดอกเบิ่งเขาห่อขนมแล้วก่อน
เราจะพา เอาห่อขนมติดตามตอน EP 2เนาะเลาะเบิ่งเข่าเลาะเบิ่งปลาจะพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเลย นี่พี่น้องที่ปลาเขาอัน เขาเอาขึ้นมาก่อนหน้านั้นนะพี่น้องเนาะแต่เมื่อคืนนี้ครับพี่น้องได้เบิ่งนี่ นี่พี่น้อง
พอได้อยู่ได้กิน <laughs> เริ่มตายเลย
เพราะว่า
ปลาลูกปลาขอส่วนหลายพี่น้องเอ้ยสะอ้อนสะอ้อนลูกปลาขอลูกปลาเข็ง
เข่งอันนี้ครับปลาเค็ง
ปลาเขาปล่อย <laughs> ปลาเขาปล่อยแล้วมันหลุดออกมาแต่น้องเขา
ปลาเค็งเทศบะฝั่งไทยคนว่า
มันจะนวดแป้งก่อนตั้งต้น
ใส่ลายบนนะ ใส่ไปเลยๆเนาะ
นี่ใส่เทละหน่อยมันใส่ลายแล้วแป้งมันสีนั่น มันสิผสมค่อยๆผสมไป แม่เจ้าไทยกายยังบ่ทันได้มาซอยเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นไปวัดอยู่พี่น้อง เราก็เลยต้องได้เฮ็ดผู้เดียว ปกติก็แม่สาวไทยแหละผสมแป้ง อย่าดื้อ ขี้ดื้อหมอนี่ค่ะ บ่พอน้ำซะ
ใส่เบิดนั่นแหละ
ผสมแป้งกะคันสมมุติว่าผู้บ่เป็นอะไรกับ ปั้นบ่ได้เลย เป็นน้ำเร็วๆเนี่ย
นั่นนะ
เอาแล้วบ่พอซ้ำเดี๋ยวไปเอาน้ำเพิ่มก่อน มือเปื้อน
นวดแป้งนะพี่น้อง เฮาเฮ็ดขนมมกพี่น้องใบตองเฮาเตรียมหมดแล้ว เนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปติดตามตอนนั้น เฮาจะห่อเนาะ เฮาจะห่อขนมแล้วก็นึ่งขนมแล้วก็ซีมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
มาพี่น้อง ปั้นแป้งนำกันเนาะ
ห่อได้จักห่อล่ะ
<laughs> สะไทยห่อบอกอย่างงามปานใดเนาะ
โอ้ดิซ้ำนี้แหละเนาะ
กะยาดอกห่องามบ่งามก็แกะกินคือเก่า
แม่สีเรือนใส่อยู่บ่อันนั้นนะ
<laughs>
เนาะ น้ำมันเนาะ
แม่นต้องทาน้ำมันก่อน
ต้องใส่ได้บ่ ใส่นั่นบ่ใส่แล้วติดคอได้ แกะยาก
เดี๋ยวมันสีบ่ลงคอเนาะมันติดคอมันบ่มื่นเด้ มาสิบุปั้นกลมๆเนาะเดี๋ยวจะไหนมาสีดำมาสีแหล่ก็เก่า จะไหนปั้นแบบสีไฟว่าแหล่แหล่เขาแหล่เขานะพี่น้องเนาะเอาสิบ่เป็นตาแซ่บเนาะเอาสำนีพอ สาวไทยนางห่อบ่งามปานใดแม่สาวไทยห่องามงามพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นหันไปวัดซ้ำสาวไทยก็ต้องได้เฮ็ดคนเดียวเนาะ มะพร้าวนี่ก็สาวไทยขูดนี่อะไรวะเมื่อวานนี้เจ้าผ่ายังหมาก่อน
หามา
หาบ่เออหาหมากใส่หาหมากเนาะมะพร้าวหาหมากแป้งก็หาถุงพี่น้อง โอ๊ย
มาลุ้นนำกันว่าจะอร่อยขนาดไหน
ไปทาเบิ่งเนาะตอนสุกเนาะ
จะได้เยอะขนาดไหน
ทาเบิ่งตอนสุกนำกันพี่น้องเอ้ย
ผู้เดียวห่อจะไปน้องเอ้ยผมกระซาบบางใหญ่เนี่ย
เบิดมือ
อันนี้ก็เฮ็ดหลายๆเนาะเพื่อ เราจะลงวัดแน่แล้วก็
ไว้กินแล้วก็ปั้นพี่น้องอิหยังนำเนาะ
กินเนาะ กัน
ปั้นกันหลายๆคนกินพี่น้องเอ้ย
ปานหลายๆคนนะพี่น้องเนาะ
เออเขาก็ห่อเฮาก็ห่อห่อแล้วแล้วก็แลกเปลี่ยนกันหั้นนะเออมันเป็นวัฒนธรรมบ้านเฮาเนาะ แลกเปลี่ยนกันว่าเออของเจ้าแซ่บบ่ของข่อยแบบนี้แบบนี้หั้นนะ
ย้อนแสง
แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดขนมข้าวนมพัดเฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะเฮ็ดแต่ขนมอันขนมมก
ที่ไทยปิดนะสิมันย้อนแสงเออ
ใส่มะพร้าวก็จนเต็มกระซ้ำพี่น้องเอ้ยสวะอันสาวไทยว่าเหลือนี่ค่ะ เนาะแต่ว่าเฮาก็ต้องหยัดใส่หลายๆเนาะเผื่อบ่ให้มันเหลือเด้ต้อง
เรือ เออ เฮาต้องเฮ็ดใจหลายๆเลยใจน้อยแล้วมันมีแต่แป้งแล้วมันเอาบ่แซ่บ
มันแซ่บ มันจางเนาะ
นี่พี่น้องแป้งเจ้าใส่ปั่นไว้เรียบร้อย
เดี๋ยวสิพาหลังจากเฮ็ดขนมอีสานแล้วนี่สาวไทยสิพาพี่น้องปงปานี้ไปเลาะเบิ่งทุ่งนานำกันเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปอันทุ่งนาแต่เฮิงๆเลยเนาะ มีแต่ว่าบ่ได้ออกมาไร่มานาหลังจากฝนตกแห้งๆหั้นนะเพราะว่าหนทางมันยากเนาะ สาวไทยก็เลยบ่พาพี่น้อง FC มา หลายๆคนก็ถามสาวไทยว่าเป็นหยังคือบ่ไปนาเป็นหยังคือบ่ไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแหน่เนาะแชทมาหาสาวไทยสาวไทยว่ามื้อหน้าก่อนหนทางยากก็เนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮามีโอกาสได้มาแล้วเฮาก็สิพาพี่น้องทุกคนนี่ไปเลาะให้มันคักๆก่อนเนาะ เลาะเบิ่งคักๆแล้วก็ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะข้าวสาวไทยก็พวมขึ้นงามๆพวมม่านพี่น้องเอ้ยคันสิว่าก็ คันเฮาอันไปวัดไปว่านี่เฮาต้องได้ย่างเนาะเป็นกิโลเลยพี่น้องเอ้ยเพราะหนทางมันยากเด้แม่สาวไทยก็ได้ย่างไปวัดเดี๋ยวนี้ค่ะ ก็สิย่างกลับมาอีก <laughs> แม่นหมดค่า
รถเที่ยวบ่ได้เนาะ
เดี๋ยวเราไปติดตามตอนต่อไปเนาะตอนที่ขนมสุกเดี๋ยวสาวไทยสีพาพี่น้อง FC นี่มาซิมนำกันนะทุกคนเนาะไป เปลี่ยนแม่สาวไทยห่อนะพี่น้อง <laughs> สาวไทยเมื่อยแล้ว นี่แม่สาวไทยห่อนะงามกว่าสาวไทยห่ออีกนี่ทุกคนเบิ่ง งามกว่าของสาวไทยอีกแหลมๆนะพี่น้องเนาะของสาวไทยมันแป้นแซ่บอยู่เนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปซิมโตที่สาวไทยเห็ดเนาะว่ามันสิเค็มหรือมันสิจางทุกคน นี่ แทนแทนแทนนี่ สาวไทยก็ห่องามอยู่บ่งามบ่อนใด ฮะนี่มันกระแลมอยู่
งามอยู่
เนาะ
แหลมหน่อยหนึ่ง
มันก็ ฮะ
แหลมหน่อยหนึ่ง
เออ <laughs> นี่เดี๋ยวสาวไทยสีซิมให้เบิ่งนะทุกคนเนาะ สาวไทยว่า มันต้องมีรสชาติแบบ โดดขึ้นมาเค็มนะพี่น้องเนาะ อู้หอมนี่รู้สึกว่าแป้งมันนุ่มๆนะพี่น้อง มามามาเบิ่งใกล้ๆมามา นี่ อุ้ย
ฮ้อนหรือร้อน
ฮอต
เออฮ้อนบ่ร้อนเนาะ
ฮอตแล้วก็โจนไปโยนมาแล้วแบบนี้ อยู่ไทยนี่เพิ่นเอิ้นว่าขนมหยังเนาะเม่นบอกสาวไทยนี่เด้อทุกคนเด้อเพราะว่าหลายๆบ่อนก็เอิ้นบ่คือกันเนาะ เอิ้นบ่คือกันไอ้ทองฮู้บ่ว่าเขาเอิ้นหยังนี่
ห่อหมก
บ่สุกมันนะฮะ
ห่อหมก
ห่อหมก
<laughs>
ห่อหมก ห่อหมกบ่แม่น
เดี๋ยวให้ FC เป็นคอมเมนต์บอกเนาะ
เค็ม เค็มเอ้ย
แซ่บดี
<laughs> เค็มขี้มือสาวไทย แซ่บๆพี่น้อง สาวไทยเนี่ยใส่เน้นๆเลยเนาะนี่จนแตกเลย แซ่บหลาย ตอนนี้ก็อากาศก็แปรปรวนพี่น้อง ฝนก็ตกตลอดเลยฝนนี่ตกตลอดหนทางอันมานาสาวไทยก็พูนมีแต่ฮอยตีนรถบักใหญ่บักใหญ่เนาะที่จริงก็ตีนรถจักรนี่แหละแต่ว่ามันปีนไปปีนมามันพลาดไปพลาดมาเนาะมันเลยใหญ่พี่น้องเลย แซ่บหลายพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เค็ม <laughs> มื้ออื่นสาวไทยก็ สิได้ไปใส่บาตรเนาะสิได้ไปใส่บาตรหยาดน้ำแล้วก็ มีพี่น้อง FC ใจดี เพิ่นฝากเงินมาให้สาวไทยเนาะ จำนวน500บาทนะพี่น้องเนาะ500บาทแล้วก็300บาทเพิ่นอยากให้สาวไทยหันไปเฮ็ดบุญเพิ่นอยากร่วมเฮ็ดบุญกับสาวไทยนะทุกคนเนาะสาวไทยก็สิได้อันนำเงินส่วนนั้นหาไปซื้อขนมข้าวต้มเนาะแล้วก็ไปโมบุญเนาะได้เฮ็ดบุญร่วมกับอัน FC เนาะหลายๆคนนะพี่น้องเนาะ แซ่บๆเดี๋ยวให้บาวซุกมาหน้าจิ้มก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแกะให้เพิ่นก่อน สำหรับใครอยากเบิ่งปลาสาวไทยเนาะอยากเบิ่งปลาสาวไทยหรือว่าอยากเบิ่งห้วยหอยใช่นะไปต่อกันที่ EP 2นะทุกคนเนาะสิมีปลาตัวใหญ่หรือว่าปลาตัวน้อยหรือว่าปลาลายสันใดนะทุกคนเนาะมีปลาอย่างแหน่เดี๋ยวเราสิไป ติดตามกันตอน EP 2นะทุกคนนะ ตอนนี้กินก่อนให้ทุกคนมา น้ำลายย่อยน้ำกันก่อนเนาะ ให้เขาหยำให้บ่
<laughs> กินเองก็ได้
ฮะ ฮ้อน ปิดก่อน ถ่าย เดี๋ยวให้บาซูกันนาซิมก่อนนะพี่น้องนะ มาแม่แม่เอานี้เลยก็ได้
ตอนนี้ ว้าวตัวสดๆร้อนๆ
แซ่บพี่น้อง
มีแต่แบบมากินเท่านะทางบริเวณ อยู่บ่เป็น อ๋อตัวนี้จะได้โอ้
โอ้ย
โอ้ โห อ๋อตัวพี่น้องใส่เน้นๆเลยนี่
ดีแต่บ่ติดหัวสะไทยนะพี่น้อง ติดกระโตหัว ติดกระโตหัวสะไทยแม่ง
ไปเห็ดนี่แซ่บเลย
เฮานี่ เขิน เขินนะพี่น้อง
สุดยอดเลย อร่อยจริง
ยืดๆพี่น้อง คือยังไง จะทันจากหัว
โทษนะพี่น้อง
ยับใกล้ๆกัน
ปวดตรวจเลยเนาะ
ยับใกล้ๆแล้วนะ ยับมันติดหัวพี่น้อง ครับใหญ่ คุณยังว่าเขา โมจิพี่น้อง โมจิมันยืดๆเด้
นะ
ครับสุดท้ายผัวเหรอ สบายเหตุยังไงเนาะ สำหรับไทยเนาะที่อยากกินกับสาวไทยสาวไทยกับสีคายแห่งราคาพิเศษเนาะ
ก้อนละ
ก้อนละพัน
ก้อนละพัน
1,000 บาทเลย <laughs> หยอกพี่น้องหยอก ก้อนละหนึ่งเท่าไหร่ว่า10 บาทบอกมันบอกบ่ฮอดเนาะ5 บาทเนาะ
10 บาทจะ10 บาทจะ
5,000 ถือก้อนละ2-3 บาทเนาะ ประมาณ3 บาท2 บาท 3 บาท อ่ะสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ถ้าไปติดตามช่อง YouTube ของบ่าวซุกบานา Channel เนี่ยนะทุกคนเนาะ
ฝากช่องอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเนาะบ่าวซุกบานา Channel พี่น้องช่องน้อยๆ ไปเป็นกำลังมุกกำลังใจให้บ่าวซุกบานาได้พี่น้องเด้อ เอามีคลิปหลายแนวเนาะที่จะถ่ายกับผมก็ต้องไทยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ให้ติดตามกันนะพี่น้องเอ้ยยัง
<laughs> โอ้ยบังหนาอันนี้บังหนาจาก พี่น้อง FC บ่เห็นหนาจาก บอกยาวๆจนจบคลิปมาก็เอาออก
นะพี่น้องไปเอาไปเลย
สำหรับคลิปนี้กับสาวไทยกับขอลาไปก่อนเด้อมื้อหน้าพอกันใหม่นะทุกคนเนาะแล้วก็ขอบใจ FC หลายๆคนที่อยากร่วมทำบุญกับสาวไทยเด้อสาวไทยกับที่ถ่ายบรรยากาศตอนไปใส่บาตรมื้ออื่นให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายสบายดี
ถ่ายรูปบ่